เพราะผม เกิดมาชาตินี้เกิดมาชาตินี้มีวิบากในอย่างที่พ่อท่านแต่งเพลงเดี๋ยวผมจะร้องเพลงนั้นสักครั้งหนึ่ง ลุงเอาเอากีตาร์มา ลองร้องเพลงสักเพลงที่ที่พ่อท่านแต่งมา ไม่ได้ขยับเดี๋ยวต้องอ่านดูก่อน ลุงหยิบกีตาร์มาดู ลุงมีอะไรไม่ร่มพูดเกินไปนะช่วยช่วยบอกด้วย เพราะว่าผมเนี่ยมีรุ้งถือว่าชัดเจนมาก เพราะรุ้งเขาจะ เขาจะขาด คือวิจารณ์ได้ขาด
คือผ้าขาดเหรอ
วิจารณ์ได้ขาดผ้าขาดก็ผูก เดี๋ยวจะร้องเพลงที่พ่อท่านแต่ง ไม่ใช่ว่ามา ร้องอวดโอ้โชว์ความเก่งความอะไรต่างๆไม่ใช่นะ แต่ผมร้องตามประสาของผม ตามประสาของผมนะ เป็นเพลงบูรณภาพนะบูรณภาพ เพลงบูรณภาพ <coughs> อารุ่งไม่มีอ้อนี่กีตาร์อย่างนี้ แม้ภัยพิฆาตเพราะท่านแต่งไว้นะว่าชื่อเพลงบูรพาพ เนื้อร้องว่าแม้ภัยพิฆาต ชาตินี้มีวิบาก สุดยากตรากตรำซ้ำเติมย้ำตาม ก็พยายาม สุดความอุตสาหะเสริม ภัยร้ายปานใดไม่ท้อคงเดิม ยิ่งเติม เพิ่มแรงแห่งเพียร สุดลึกพระคุณสุดเกล้าสุดเสียน แม้เจียนใจขาดชาตินี้มีอาจขยาดใด เพื่อฟ้าเพื่อดินถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพ จนตราบอสงไขยไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจสิ้นใจเพื่อไทยนิรันดร์กาล อ่า นี่แหละที่พ่อท่านแต่งไว้ อ้าวผมลองร้องดูนะยังไม่ได้จำได้สักท่อนหนึ่งเลย
ร้องตามภาษาผม
แต่ร้องตามประสาผม
ตามภาษาไม้ร่ม
ว่า ผมตั้งชื่อใหม่จากเพลงบูรพาว่าเป็นเสียงบ่นของคนแก่ คือเสียงบ่นของพ่อเราคนแก่เสียงบ่นที่น่ารักที่น่าเชิดชูน่าบูชา น่ารักน่าเชิดชูน่าบูชา ผมร้องด้วยความรักความเชิดชูความบูชา ไม่ได้ร้องด้วยความ บ้าบิ่นหรืออะไรต่างๆแต่ร้องตามประสาผม ไม้ร่ม หัวหมอนะ คิดว่าหลายคนได้ฟังเพลงผมที่ร้องไปแล้วคนฟัง ถึงเจ็ดล้านคนขณะนี้ หกล้านเก้า หกล้านเก้า เพลงที่เพราะที่สุดในโลกคือเพลง พี่ไม่ได้ดักเจ้าเปิดฟังดูแล้วกันนะแต่ตอนนี้ผมจะร้องเพลงอาจจะไปได้กี่ท่อนเดี๋ยวดูนะกระท่อนกระแท่นกี่น้ำก็แล้วแต่ แม่ภัยพิฆาตแม่ภัยพิฆาตแม่ แม่ภัยแม่ภัยพิฆาต แม่ภัยพิฆาต ชาตินี้มีวิบาก แม่ภัยพิฆาตชาตินี้มีวิบากสุดอยากตรากตรำยำเติมยำตาม ก็พยายามก็พยายาม ย้ำเติมย้ำตามก็พยายาม สุดความอุตสาหะเส สุดความอุตสาหะเสริม ไปรายปานใด ไม่ท้อคงเดิม ยิ่งเติมเพียรแรงแห้งเพียร สุดลึกพระคุณสุดกล่าวสุดเสียนแม่เจียนใจขาดชาติมีอาจขยาดใด ชาตินี้ มีอาจขยาดใด เพื่อฟ้าเพื่อดินเพื่อฟ้า เพื่อดิน ทิ้นรัก ชาติไทย เพื่อฟ้าเพื่อดินทิ้นรักชาติไทย เชิดชูบูชา รณภาพ เชิดชูบูรณภาพ จนตรา ประสงค์ใคร โอ้ไทย ไทยคือไทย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  เถิดให้สุดใจ สิ้นใจเพื่อไทยนิรันดร์กลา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 เนอ เพื่อฟ้าเพื่อดิน ทินรักชาติไทยเชิดชูบูรณาภาพจนตราประสงค์ไทย ไทยคือไทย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 เทิดไทยสุดใจ เทิดไทยสุดใจ สิ้นใจเพื่อไทยนิรันดร์ สิ้นใจเพื่อไทย นิรันดร์ กลาลัน ไทย คือไทย เทิดไทยสุดใจ สิ้นใจเพื่อไทยนิรันดร์ อ้าวมีอะไรถามมั่ง ลุงอ่านคำถามให้หน่อย ถ้ามีอะไรถามช่วยถามให้หน่อยเอาใครมีอะไรถามมั่ง
พี่อ่านได้นะลุงขอทำกับข้าว
อ้าวโอเคจะอ่านว่ามีใครถามบ้างนะครับ <coughs> ด็อกเตอร์
เอาผ้ารองมือ
เอาผ้าเนี่ยมีอะไรลุงโอ้ลุงนี่เป็นเหมือนเมียเหมือนแม่เหมือนย่าเหมือนยายเหมือนทวด เหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนทุกอย่างนะเราเป็นอย่างนี้คือมเหสีภรรยาเป็นได้หมด อ่า อ่าหน้าตัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรพวกนี้ไม่ต้องเขียนอ่านมากนะอ่านที่ว่า ด็อกเตอร์ท่านนั้น บอกฟังลุงไม้ร่มไม่รู้เรื่อง แต่กินอาหารสาคารีมาสองปี ผล ก็ให้ คุณ เรื่องสุขภาพของด็อกเตอร์ มันก็ทำให้ด็อกเตอร์ประจักษ์แล้ว ลุงไม้ร่มสำเร็จผลแล้วค่ะโอ้ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจขอบคุณที่ให้กำลังใจครับ ก็เขาสำเร็จผลคือว่าเขาพูดไม่รู้ฟังไม้ร่มไม่รู้เรื่องแสดงว่าเขา อ่า มัน <laughs> อาหารผมทำให้เขาอาหารผมนี่เป็นอาหารที่สร้างปัญญานะทำให้พระเจ้าไปนิพพาน แต่อาหารผมกลับทำให้ด็อกเตอร์นี่ฟังผมไม่รู้เรื่องหมายความว่าอะไร ทำให้ปัญญาสูงขึ้นหรือเปล่าผมยังไม่ทราบตอนนี้นะครับ อ่า ไงก็คุณนงนุชช่วยตอบผมด้วยนะครับ